พิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับมาสู่สภา เสียงสะท้อนจากสังคม พิธาลิ้มเจริญกลายเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติ แปดต่อหนึ่ง ว่าไม่สิ้นสุดความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในคดีถือหุ้นไอทีวีประชาชนจำนวนมากต่างแสดงความยินดีและเฝ้ารอการกลับมาทำหน้าที่ในสภาของเขา ความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดีย หลังจากศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยผู้ใช้ทวิตเตอร์จำนวนมากต่างร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์โดยใช้แฮชแท็กพิธาลิ้มเจริญ ความคิดเห็นส่วนใหญ่แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายที่สนับสนุน แสดงความยินดีที่พิธาสามารถกลับมาทำหน้าที่ในสภาได้อีกครั้ง ชื่นชมผลงานที่ผ่านมาของพิธาและคาดหวังผลงานในอนาคต มองว่าพิธาเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่มีความสามารถและเป็นตัวแทนของประชาชน สอง ฝ่ายที่คัดค้าน ตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของศาลรัฐธรรมนูญ มองว่าพิธาควรลาออกจากตำแหน่งทางการเมือง ไม่เชื่อในนโยบายของพรรคก้าวไกล บทวิเคราะห์ การกลับมาของพิธาลิ้มเจริญรัตน์สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการการเปลี่ยนแปลงของประชาชน พิธาได้รับความนิยมจากคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องการเห็นการปฏิรูปการเมืองและสังคม อย่างไรก็ตามยังมีประชาชนอีกกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของพิธา ความขัดแย้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางความคิดในสังคมไทย อนาคตทางการเมืองของพิธาขึ้นอยู่กับผลงานที่เขาจะทำต่อไป หากพิธาสามารถผลักดันนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเขาจะได้รับความนิยมมากขึ้น แต่หากเขาไม่สามารถทำตามสัญญาเขาอาจสูญเสียความไว้วางใจจากประชาชน ประเด็นสำคัญ หนึ่ง พิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับมาทำหน้าที่ในสภาได้อีกครั้ง หนึ่งจุดหนึ่ง บริบทของคดี พิธาถูกกล่าวหาว่าถือหุ้นไอทีวีซึ่งเป็นกิจการสื่อสารมวลชนขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด แปด พิธาได้โอนหุ้นไอทีวีให้กับน้องชายก่อนเข้ารับตำแหน่ง สส คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าพิธาสิ้นสุดความเป็นสส หรือไม่ หนึ่งจุดสอง ผลคำวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ แปดต่อหนึ่ง ว่าพิธาไม่สิ้นสุดความเป็นสส ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไอทีวีไม่ใช่วิสาหกิจสื่อสารมวลชน พิธาจึงไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ หนึ่งจุดสาม ความหมายต่อพิธา พิธาสามารถกลับมาทำหน้าที่ในสภาได้อีกครั้ง พิธาสามารถรักษาตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลไว้ได้ พิธามีโอกาสลงสมัครรับเลือกตั้งในอนาคต สอง ประชาชนมีความคิดเห็นหลากหลายเกี่ยวกับพิธา สองจุดหนึ่ง ฝ่ายที่สนับสนุนพิธา มองว่าพิธาเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่มีความตั้งใจจริง ชื่นชมผลงานที่ผ่านมาของพิธาเช่นการอภิปรายในสภา คาดหวังผลงานในอนาคตของพิธาเช่นนโยบายของพรรคก้าวไกล สองจุดสอง ฝ่ายที่คัดค้านพิธา ตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของศาลรัฐธรรมนูญ มองว่าพิธาควรลาออกจากตำแหน่งทางการเมือง ไม่เชื่อในนโยบายของพรรคก้าวไกล สองจุดสาม สะท้อนให้เห็นถึง ความหลากหลายทางความคิดในสังคมไทย ความขัดแย้งระหว่างคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ ความต้องการการเปลี่ยนแปลงของประชาชน สาม อนาคตทางการเมืองของพิธาขึ้นอยู่กับผลงาน สามจุดหนึ่ง พิธาต้อง พิสูจน์ตัวเองว่ามีความสามารถ ผลักดันนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน รักษาความไว้วางใจจากประชาชน สามจุดสอง หากพิธา ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนจะให้การสนับสนุน พิธามีโอกาสก้าวขึ้นสู่อำนาจทางการเมือง สามจุดสาม แต่หากพิธา ทำงานไม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนจะสูญเสียความไว้วางใจ พิธาอาจสูญเสียตำแหน่งทางการเมือง บทสรุป การกลับมาของพิธาลิ้มเจริญรัตน์สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการการเปลี่ยนแปลงของประชาชน อนาคตทางการเมืองของพิธาขึ้นอยู่กับผลงานที่เขาจะทำต่อไป หากพิธาสามารถผลักดันนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเขาจะได้รับความนิยมมากขึ้น แต่หากเขาไม่สามารถทำตามสัญญาเขาอาจสูญเสียความไว้วางใจจากประชาชน